เทกระจาดทิ้งทวนส่งท้ายปีนะครับ ตลาดหุ้นของสหรัฐปรับตัวลดลง 1% ขณะที่หุ้นไทยก็ปิดปีคาบเส้นพอดี 1,400 จุด ด้านราคาทองคำตลาดโลกก็ยังคงทรงๆทรุดๆอยู่นะครับ เช้าวันนี้ 31 ธันวาคม 67 วันสุดท้ายของปี 67 แล้วครับ ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท รูปพรรณขายออกบาทละ 42,800 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 42,300 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มต้นจากตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาก่อนนะครับ ปรากฏว่ามีแรงเทขายออกมา แล้วทำให้แต่ละดัชนีร่วงมาประมาณ 1% แต่ความจริงระหว่างวันช่วงเปิดตลาดร่วงลงมาแรงกว่านั้นอีกนะครับ แล้วจากนั้นช่วงท้ายเริ่มมีแรงช้อนซื้อเข้ามาครับ ตกลงจาก Santa Rally จะกลายเป็น Santa on Sale หรือเปล่า แล้วนักลงทุนก็มีการปรับพอร์ตเพื่อเตรียมรับมือกับความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2568 ด้วยขณะที่ตลาดหุ้นของเอเชียบ้างนะครับ อย่างดัชนีฮั่งเส็งฮ่องกง ปรากฏช่วงเช้าวันนี้สามารถดีดขึ้นมาได้ แล้วก็ยืนอยู่เหนือ 21,100 จุดนะครับ เพราะว่ามีการประกาศตัวเลข PMI ภาคการผลิต ปรากฏว่ายังคงขยายตัวได้ต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 3 แล้วก็มากกว่า 50 อยู่แม้จะน้อยกว่าคาดก็ตามครับ ก็เลยส่งผลให้ดัชนีฮั่งเส็งฮ่องกงสามารถบวกขึ้นมาได้ในวันส่งท้ายปีนะครับ แล้วตลาดหุ้นไทยบ้างครับ ปรากฏปิดทำการไปวันสุดท้าย 30 ธันวาคม 67 คาบเส้นพอดีที่ 1,400 จุดเป๊ะๆเลยนะครับ จับตาดูให้ดีครับว่าเปิดปีใหม่มันจะเป็นอย่างไร เพราะว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งก่อนที่เราจะมีกองทุน SSF เราเคยมีกองทุน LTF มาก่อนครับ ซึ่งเงื่อนไขก็คือการถือครอง 7 ปีนะครับ แล้วก็เป็นปีปฏิทินด้วยไม่ใช่เป็นวันชนวันนะครับ เพราะฉะนั้นนับไป 62 63 64 65 66 67 แล้วก็ 68 พอดีครับซึ่งเงินก้อนนี้ที่จะครบกำหนดอายุของ LTF ของเดิมเนี่ยนักวิเคราะห์คาดการตัวเลขกลมๆเอาไว้จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ล้านถึง 240,000 ล้านบาท แต่แน่นอนครับว่าแทบทุกคนก็คือขาดทุนอยู่นะครับคำถามก็คือแล้วคนที่เขาขาดทุนอยู่นั้น เขาจะยอมขายกอง LTF ออกมาหรือเปล่า นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าอาจจะมีแรงเทขายออกมาประมาณ 50,000 ล้านบาท ดังนั้นจับตาดูให้ดีครับ จะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยมากน้อยขนาดไหน พอเปิดทำการในปี 68 มา ส่วนราคาทองคำตลาดโลกก็มีการย่อตัวลงมาอีกนะครับ แล้วปรากฏบางช่วงบางตอนค่ำคืนที่ผ่านมาหลุด 2,600 เหรียญสำหรับ Gold Spot ด้วยก่อนจะพยายามฟื้นกลับมายืนแถวๆ 2,610 อยู่นะครับ เป็นผลมาจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นนะครับ เพราะการคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยเพียงแค่ 2 ครั้งในปี 68 แล้วเดี๋ยวการประชุมของเฟดเปิดประเดิมศักราชใหม่ในปี 68 จะมีขึ้นในวันที่ 28-29 มกราคม 68 จับตาดูให้ดีครับว่าเฟดจะเริ่มต้นปีด้วยการคงดอกเบี้ยหรือว่าลดดอกเบี้ยกันแน่ และมีผลอย่างแน่นอนครับต่อทิศทางทองคำตลาดโลกรวมถึงของไทยด้วยนะครับแล้วของไทยเองเนี่ยปรากฏว่าที่สามารถบวกขึ้นมาได้ หลักๆเนี่ยมาจากเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาอยู่แถวๆ34 บาท 20 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เลยทำให้ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น 50 บาทนะครับ ส่วนบิตคอยน์เองก็ย่อตัวลงมาเหมือนกันครับ ล่าสุดอยู่แถวๆ 92,000 เหรียญแล้วนะครับ และทุกท่านเลยครับมีมุมมองอย่างไรสินทรัพย์ตัวไหนน่าจะมาในปี 2568 บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ และในโอกาสวันสุดท้ายของปี 67 นี้ครับ ขอให้ผู้ติดตาม MONAI Channel ทุกท่านเลยนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญครับ แล้วในปี 68 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ขอให้ทุกๆท่านไม่ว่าจะลงทุนในสินทรัพย์ใด ก็ขอให้ได้กำไรขอให้ได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวังเอาไว้ หรือมากกว่าที่คาดหวังเอาไว้ และขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านตลอดปี 2568 ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ได้ติดตาม MONAI Channel มาโดยตลอด และฝากติดตามกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ